สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้ครับไปเริ่มที่ รายการแรกนะครับรายการมวยดีวิถีไทยนะครับช่างตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้มาตอนเที่ยงครึ่งนะครับทางช่อง 8 นะครับคู่ที่1นะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิครับเจอกับซอมี เกียรติฉัตรชัยนะครับเพชรสามารถนี่มวยจากเมืองกาญนะครับก็ประเภทมวยบู๊เข่าในเหนียวแน่นนะครับขณะที่ซอมีนะครับมวยจากจังหวัดตากนะครับ ซ้อมเกียรติฉัตรชัยที่กำแพงเพชรนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้น็อกเจ้าทวนทองมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสามารถนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรราชสารนิติสมุยนะครับวันนี้เจอกับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับเพชรราชสารนี่มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมสจวิชิต8ริ้วนะครับประเภทมวยขวานะครับ เก๋าเกมนะครับนอกได้ในดีครับขณะที่เหนือเพชรนะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมสิทธิ์กำนันเหน่งที่ ชัยนาทนะครับก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าวัชรพลนะครับไฟล่าสุดคู่นี้ชอบไปที่เพชรราชสารนะครับและก็คู่เอกครับพงศิริสจวิชิต8ริ้วนะครับเจอกับหยกมรกตปาโดอยุธยานะครับพงศิริก็มวยจากระยองนะครับก็ประเภทมวยบูนะครับขณะที่ หยกมรกตนะครับจากสายเพชรยินดีนะครับก็มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมพอหลักบุญก็ประเภทมวยซ้ายฝีมือนะครับคู่นี้ชอบลูกบูของเจ้าพงศิรินะครับมวยชอบรายการมวยดีวิถีไทยนะครับพงศิริสจวิชิต8ริ้วนะครับและก็เพชรราชสารนิติสมุยนะครับส่วนรายการที่2นะครับก็เป็นรายการมวยไทย7สีนะครับมาตอนบ่าย 2:30 ทางช่อง7นะครับ คู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเจ้ายอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับเจอกับยอดกันช้างนครศรีนะครับ ยอดกุมารนี่มวยจากอุบลนะครับซ้อมรถสวยจ่าเจตครับประเภทมวยครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงนะครับวงในดีมีลูกยัดไส้นะครับ ผลงานมีชนะเพชรนิวัฒน์นะครับชนะน็อกไฟล่าสุดขณะที่ยอดกันนะครับก็มวยจากนครศรีนะครับ ประเภทสูงยาวนะครับวงในเหนียวแน่นครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าจิรวัฒน์นะครับจิรวัฒน์สราชภูมินะครับคู่นี้ ชอบไปที่ยอดกุมารนะครับและก็คู่ที่2นะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับเจอกับฤทธิชัยสอสมานกาเมนนะครับ เพชรวิเศษนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับขณะที่ฤทธิชัยเนี่ยมวยจากอุบลนะครับซ้อมปอพีนพัฒน์นะครับประเภทมวยซ้ายอาวุธหลากหลายนะครับฤทธิชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฤทธิชัยนะครับฤทธิชัยสอสมานกาเมนนะครับและก็คู่รองครับ เมาคลีวันของอม MBK นะครับเจอกับเพชรเหนือต้องชาวเชียงใหม่นะครับเมาคลีก็มวยจากกระบี่นะครับ ซ้อมเพชร40,000นะครับประเภทมวยขวาวงในมีลูกขวางหน้าดันแทงนะครับผลงานก็มี ชนะจิ้งหรีดทองครับไฟล่าสุดขณะที่เพชรเหนือนะครับเพชรเหนือเนี่ยมวยจากพิจิตรนะครับซ้อมสอดำรงฤทธิ์ที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าสิทธิศักดิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เมาคลีนะครับเมาคลีวันของโอม MBK นะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของคัมแบ็ก TK ยุทธนานะครับเจอกับเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรานะครับคัมแบ็กก็มวยจากโคราชนะครับประเภทมวยบูสูงยาวเข่าแหลมนะครับมวยซ้ายครับขณะที่ เพชรกิตินะครับเพชรกิติมวยจากอุบลนะครับซ้อมสอจารุวรรณนะครับนี่ก็ประเภทสูงยาวนะครับคู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่คัมแบ็กนะครับคัมแบ็ก TK ยุทธนานะครับมวยชอบช่อง3นะครับชอบคัมแบ็กนะครับคัมแบ็กและก็ เจ้า คัมแบ็กและก็เจ้ายอดกุมารนะครับคัมแบ็กแล้วก็ยอดกุมารนะครับไปดูรายการช่วงเย็นนะครับรายการช่วงเย็นรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO นะครับคู่ที่1นะครับดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปูนะครับเจอกับพายุทรายโชติบางแสนนะครับคู่นี้ชอบดอกไม้แดงนะครับและก็คู่ที่2นะครับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราครับเจอกับซุปเปอร์จิ๋วนะครับคู่นี้ชอบไปที่ซุปเปอร์จิ๋วนะครับส่วนคู่รองนะครับดีเซนสอดำเนินนะครับหรือว่าเจ้าดีเซนเล็กนะครับเจอกับเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าดีเซนเล็กนะครับหรือว่าเจ้าดีเซนนะครับก็ชอบฝีมือลูกเก๋านะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของชุมหมวกเพชรแอสสันป่าตองนะครับวันนี้ เจอกับเจ้าโอเล่รักไกรเดชานะครับเจ้าฉมวกเพชรนี่มวยเชียงใหม่นะครับมวยซ้ายสูงยาวขณะที่โอเล่นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อึ่งอุบลก็ประเภทมวยขวานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฉมวกเพชรนะครับฉมวกเพชรนะครับมวยชอบรายการศึกเกียรติเพชร TKO นะครับชอบฉมวกเพชรนะครับและก็ดีเซนนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ